ดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Jakrrin กันอีกเช่นเคยวันนี้ผมก็จะมา เล่นเกม Crisis Action ครั้งที่2ครับ ถ้าเกิดเสียงหนังหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็ ทางนู้นก็เป็นเสียงพัดลมอีกเช่นเคยครับ ผมเปิดตุ่ม3สุดเลยนะครับ โอ๊ย ขออภัยครับเมื่อกี้เนี้ย หมาเขานอนข้างๆผมครับตีนมันก็เลยขยับขยับใส่เอวผมรู้สึกจั๊กจี้มากครับ เอ๊ะ พอเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเราดูสิครับว่าจะได้อะไร อาจจะเลยกากาเหรอ นี่ก็เป็นหนังที่ผมดูครับ โอ้ พูดจะช้ำทำไมหลอกไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเล่นคอมพิวเตอร์กันอีกทีครับโหมดเปลี่ยนปืน จะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมชอบอยู่ข้างน้ำเงิน อ๋อเป็นไงครับ ทีมเราลุมเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกสบายมากเลยครับ อ๋อ นั่งทับไปเลย อ๋อเริ่มแรกมาได้ P90 เลยครับ อยู่ไหนครับ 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 คุณอยู่นี่เหรอครับ เป็นไงครับ ยิงได้แล้วครับ สวัสดีครับ สนใจไปตายไหมครับ อาจจะ โดนแย่งฆ่าเลย นั่นไงโดนอีกแล้ว เออ โอเคครับ ยิงได้แล้ว อุ๊ย ประมาณนิดหน่อย เมื่อกี้ผมเพลินดูหนังนิดหน่อยนะครับ ผมขอปิดเสียงดีกว่านะครับ
ถ้าเกิดแทนตายขึ้นมาจะทำยังไง ของวิเศษยังไม่ได้คืนมาสักชิ้นเลย
โอ้นี่ ปากไม่เป็นมงคลเลยนะ ถ้าเกิดแทนตายขึ้นมาจะทำไง ผีเจาะปากมาพูดหรือไง
จะ เฮ้ย อ้าว
เราต้องสืบหาคนใช้ลูกแก้วจากฉัน
โดนเขาแย่งฆ่า แล้วมึงก็โดนยิงหัวด้วย แล้วมึงก็ตายไปซะยิงหัวเพื่อนกู
นี่รูปใครเหรอแทน
แทนในที่เกิดเหตุ
กูจะ
สงสัยคนใช้ลูกแก้วทำตกเอาไว้
ผมว่าเปิดเสียงดีกว่าครับ เดี๋ยวเกมไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะ
นี่หนึ่ง คือ เก่งจังเลยนะคุณดาว
ฉันมาช่วยสิ
ไปตายซะ อ๋อยิงหัวเลยครับ
แค่นี้สบายมาก
เฮ้ย
เนี่ย
จะบุกฐานเหรอ
ฉันต้องหาแกให้
แย่งกูฆ่าเหรอ <laughs> แย่งกูฆ่าเหรอ
เฮ้ย อะไรเนี่ย มองอยู่ที่บ้าน
ไอ้ ใครมาแย่งยิงวะ ทีนี้หวังว่าจะไม่มีใครมาแย่งแล้ว โอ้โหโดดเก่งนะ เอ้ยตายด้วยเหรอ ก็เมื่อกี้ลุมอะครับ อ๋อตอนนี้ทีมมันยังมี2คนอยู่เลยครับ อ๋อ สงสัยไม่อยากมีใครเข้ามาเล่น โดนเขาแย่งฆ่าหมดเลยนะ
ลูกแก้
โอ้โห หน้าจอผมมันก็แล้ว เลยครับ ตอนนี้ทีมเขาครบแล้วครับเนี่ย อ้าว โดนแย่งฆ่า ยิงปัก เออ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตายเลยครับ เฮ้ยเห็นเงานะเห็นเงานะ เฮ้ย คนจีนเหรอครับ ไปตายเลยครับ อ้าว
คืนนี้ ฝนตกหนักที่นิคมอุตสาหกรรมย่านรี น้ำท่วมเข้าของในอาคาร
ยอยจะ
และ
เฮ้ยปืนก็โหดเหมือนกันนี่
สาเหตุ
ขอแก้แค้นก่อน
ได้ยังครับลุง ขอบคุณครับ
เฮ้ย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 
ถ้าเราได้ลูกเล่น
เฮ้ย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 อ้าว
ชาวโลกผ่านมรสุมได้
ดี ข่าวมาฉันว่าต้องมีคนใช้ลูกแก้วมณี
ไปตายซะ ไปตายซะไปตาย
ต้องมีคนได้รับผลกระทบจากลูกแก้วมณีเมขลามากขึ้นแน่
แย่จังเลยอ่ะ นี่การดาก็ยังหาข้อมูลจากพี่ชายในรูปไม่ได้
ย่อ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 เอา ใครว่าแย่งกูเนี่ยมึง อ๋อ
แป๊บนึงนะ
เออ
เฮ้ย การดาโทรมา
ฆ่าสิบตายสิบ
ไม่เป็นไรนะคุณไม่ฟัง
นอ เฮ้ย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 โอ้โห ลุมเลยเหรอ โอ้โห กระสุนผมหมดนะครับ หมาไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวอ้าวเฮ้อค้างครับ เครื่องค้าง
อ๋อ
เอ้ยอ้าว
ช้าที่ขายเรียนจบ แล้วลูกแก้วมณีเมฆ
อ๋อ โหโหดครับโหโหดโหโหดครับโหโหด อ้าว แป๊บนึงนะ เพื่อ อ้าว
แม่ไม่พอต้องออกมามูฟกัน
นม UHT แอลิน อร่อยให้มากกว่า
ใส่ใจมูฟดื่มแอนลีนทุกวัน
โอ้ผมยังปืนขั้นนี้เลย เขาจะได้ไม่ตายเขาจะได้ไม่ตายเขาจะได้ไม่ตาย
ทุกสิ่งเกิด ความสามารถ ฟอร์ดเรนเจอร์ เพื่อทุกคน กูจ้าเอาไว้นั่นเดียว เลือกดีโด้ฟรุตกุ
เออ
ผสมวุ้นมะพร้าว ดีโด้ฟรุตกุน้ำรสผลไม้คุณภาพ
เนี่ยไอ
ยากแต่เรื่องผิว หน้าแค่มีเซนกัดเพอร์เฟกต์วิปด้วยฟองโฟมละเอียด พร้อมไว้โคโฟม เนียนนุ่ม ชุ่มชื่น สะอาด ล้ำลึก วิปโฟมยอดขายอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
ที่3ครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับด้วยนะครับ เพื่อเป็นการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ